สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยหลวงตาเหลานะครับ เจ้าวาด วัด ป่าสานตมพร้อมด้วยพระลูกวัดนะครับก็ กำลังจะ ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะฮะ ก็ พระเดชพระคุณนะฮะท่านพระครูวิสุทธิโกศลหรือว่าหลวงตาเหลา นะครับท่านก็ เดินรับบาตรนะครับนำหน้าแล้วก็มีพระลูกวัดแล้วก็หลวงตาบุญชื่นนะฮะ เป็นองค์ที่สามนะครับ สวัสดีครับเฮีย ต้องบอกว่าวันนี้นี่ท้องฟ้าเปิดแต่เช้านะฮะแล้วก็เมฆนี่โอ้โห ไม่มีเลย นะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับอากาศนี่เย็นฉ่ำจริงๆ ห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีฮะวันอังคารที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อยู่กันที่ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวของความศรัทธาอย่างต่อเนื่อง นี่ฮะลูกเด็ดเล็กแดงนะฮะนำ ข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะฮะอย่างดี นะครับ นี่ฮะแม่เฮียนี่ก็มาจากชลบุรีนะครับโอ้โห เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็มาช่วยกันแต่เช้านะฮะ ก็มีประชาชนนะฮะมาใส่บาตรเนี่ยเช้าวันนี้ ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ คนนะครับ นะก็โชคดีที่ฝนไม่ตกนะหยุดตกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ภายหลังจากท่าน รับบิณฑบาตโปรดญาติโยมเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีการ ให้พรนะครับมีการพิจารณาอาหารแล้วก็ฉันเช้า หลังจากที่ ท่านฉันเช้าเสร็จนะฮะท่านก็จะเก็บของแล้วก็ออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะครับ เส้นทางเนี่ยนะครับออกจากวัดสานตมเดี๋ยวก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งและเดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะครับมุ่งหน้าอำเภอวังสะพุงนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ มีความศรัทธานะครับก็สามารถที่จะมา ดักกลับไหว้ขอพรได้นะครับแหมนี่ท่านนายอำเภอภูเรือนะฮะมาแต่เช้าเลยแหมมาทุกวันแล้วก็มากันทั้งวันทั้งคืนเลย นะศรัทธาในพระพุทธศาสนากันอย่างดีจริงๆนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีนะของข้าราชการไทยนะครับ แหมท่านก็ไม่ได้ถือตัวนะ แหม นะฮะเป็นภาพที่ งดงามมากๆวันนี้นี่ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาประจำชาตินะฮะ ก็น่ะมีพระอีกหนึ่งรูปนะฮะมารับบิณฑบาตเมื่อสักครู่นี้ผมไม่เห็นนะครับ อาจารย์กายก็เข็นรถโอ้โห อันนี้เบนซ์นะฮะเต็มแล้วนะฮะรถเบนซ์เนี่ย แล้วภาพนี้สั่นหมดเลยนะฮะ เนี่ยท่านก็ รับบิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านก็เดินเข้าภายใน ศาลาแล้วนะฮะ แต่หลายคนหลายท่านก็ยังเดินทางมาใส่บาตรนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ทันที่จะใส่บาตรครับหลวงตาบุญชื่นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวใครที่มาไม่ทันก็ไปดักรอนะครับตอนท่านเดินธุดงค์ก็นำสิ่งของต่างๆไปถวายท่านนะฮะ แล้วสิ่งของต่างๆเนี่ยหลายคนเนี่ยนำมาถวายนะฮะก็ไปจัดตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะท่านไม่ได้เอาไปไหนเลย เข้าในศาลาได้เลยนะครับเข้ารับพรในศาลาได้เลยฮะใส่บาตรแล้ว นี่ฮะมีการคัดกรองกันอย่างดีนะฮะเจ้าหน้าที่อสมนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิกันนะฮะมีใครมีไข้สูงไหมครับวันนี้ ไม่มีนะฮะ โอ้ขอโทษครับอาจารย์แหม แหมมาเหยียบรองเท้าอาจารย์กายซะแล้วผมเนี่ย แหมแล้วแล้วก็บุญบารมีคู่กันนะมาวางใกล้กันด้วย ผมก็เลยเบียดซะเลยเมื่อกี้นี่ฮะเอ้าสวัสดีฮะนี่ฮะเป็นเจ้าที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเลยนะฮะ แหมนี่ฮะป๋ามานพนี่วันนี้มาเช้าเลยปกติมาสายนะ แน่แน่นอนนะฮะ
ติดธุระเรื่องบาลูกชาย
ไปบวชลูกชายผมเห็นแล้วผมเอารูปไปลงด้วยลงในเพจทั่วไทยนิวด้วยว่ามารับพระไตรแล้วก็ไปบวชแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่วัดภูทับเบิก นี่เป็นลูกชายของป่านพนะฮะนพพรวังคำนะฮะ นี่รหัสด่านซ้ายสาม สามสองหนึ่งนะฮะหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเลยนะฮะจุดอำเภอด่านซ้ายอ่ะนะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะกับพระ ลูกชายของ ป่ามานพนะฮะหน่วยกู้ภัยมาขอพระไตรหลวงตาบุญชื่นไปแหมผมก็ ยินดีนะฮะแล้วก็ชื่นใจด้วยนะครับ อ่าแล้วข้างนอกนี่ก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะฮะเมื่อคืนนี้ก็นะฮะ มาจัดตั้งโรงทานใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่นี่จะเห็นเลยว่าคนนี่มากินกันโอ้โหล้นหลามเลยนะฮะนี่ตอน